Citibank Group นะครับมีการปรับลำดับปรับเกรดนะตัดเกรด Coinbase เปลี่ยนไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Coinbase เนี่ยสำหรับ Citibank เนี่ยหุ้น Coinbase แล้วกันหุ้น Coinbase เนี่ยให้อยู่ในระดับ neutral หรือระดับกลางๆนะไม่บวกไม่ลบ แต่ตอนนี้เนี่ยหุ้น Coinbase นะ Citibank Group อัปเกรดให้เป็นระดับ buy จาก neutral เป็น buy ครับ buy คืออะไรให้ซื้อฮะเพราะว่า Citibank มองว่าหลังจากนี้เนี่ย Coinbase น่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจและมีโอกาสการเจริญเติบโตสูงทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะผมพูดเหตุผลง่ายๆให้ฟังแกรี่เหมือนจะไม่อยู่แล้ว หรือแกรี่กำลังจะครบเทอมแล้ว Coinbase เนี่ยทนทานการต้านการฟ้องร้องการจัดหนักจัดเต็มของแกรี่มาตลอดทั้งสมัยของแกเนี่ยแหละนะฮะยังอยู่เลยนะแล้วทุกอย่างยังเหมือนจะดูดีนะหลายๆเรื่องก็ฟ้องชนะด้วยนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยดูเหมือน threat ของแกกำลังจะหายไปแกรี่เกนสเลอร์ไม่อยู่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะนะคนที่จะมาคุมเนี่ยมันจะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับ Coinbase เยอะพอสมควรนะครับงั้น Citibank Group มองว่าอนาคตสดใสปรับเป็น buy เรียบร้อยแล้วนะครับ